โอเคคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดBattle Pass กันนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ยังไม่ได้ซื้อแม้กระทั่ง pass นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะ ผมจะขอซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ2 pass เลยเนาะนี่2 pass อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ผมซื้อมาแล้วตรงนี้นะ Battle Pass นะครับ แล้วก็พรีเมียมเนาะผมรับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รับของ Standard ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมที่ผมได้มานะครับ มาผมขออนุญาตรับซับเลยแล้วกัน พี่ดูนี่นะ ว้าว เปิด M ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หวานหวานเลยครับ M รวยๆเลยครับผม M ได้เท่าไหร่เอ่ยไหนดู10 ล้านล้านเลยเหรอพาร์ทโหดเกิน ต่อไปนะครับผมเป็นแพ็คส่วนมากเขาเปิดอะไรก่อนวะพี่
เปิดหน้าคนถาม
อ๋อ พี่นั่งเรียงใส่ผมทำไมเนี่ย เปิดการ์ดกากๆไปนี้ก่อนเลย8ไปฉลองเปิดเซิร์ฟใหม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย UT ซาดิโอมานี่โอ้ไม่ใช่ ไผ่วะ
เปเล่
โอ้โหเอนโด เอ็มบีดีเปเล่ไปต่อครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่าจวดจ้าสักใบ มาแล้วครับผมไฟ UT อีกแล้ว อิตาลี CB ฮะ เนต้าโอ้โหทำไมไม่แปด
มันใส่โค้ดหน้าไหนวะ
ผมไม่รู้ผมเปิดการ์ดผมมีหน้าที่เปิดการ์ดพี่ แล้วผมใส่ไปอีก ใบนี้เป็น LD ไหมโอ้ UT ทำไมออกรัวจังอ่ะ เฮ้ย
ประตู
ไม่ใช่พี่
คิดมานี่
ไม่ใช่โอ้โหไมอันไมเคิลเราดู ทำไมไม่บวก8วะโอ้โห การันตีบวก8สักหน่อยไป เรียกเพื่อนมาเร็ว โอ้44โคตรเก่าโอ้โหชาบอมเฮ้ย ซองฮึงมิง1 ล้านล้าน โอเวอร์110บวก7ถึงบวก8ขอให้เป็น วันที่ดีเดือนที่ดี อยู่ที่ โอ้โห ลีคังอิน
อีคังอิน
โอ้ล้านแปด เหมือนว่าตัวเมื่อกี้จะ full market ด้วย ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายของพาร์ท DC อังกฤษ striker โอ้โห เวลูนี่ปะเนี่ย
ลูนี่ลูนี่
โอ้โห6 ล้านล้านก็ได้อยู่ แต่ว่า มันไม่ออกบวก8ถ้าออกบวก8ไอ้พวกนี้ผมว่าผมรวยอยู่นะ ก็มีประมาณนี้เนี่ยทุกคนสำหรับ part นะครับเจอกัน